จับ อะไรครับ
เอาละครับจะเป็นอย่างไรครับไปรับชมกันในเกมที่2ครับ
มาครับ
เกมที่2ครับของคู่ที่2ในวันศุกร์นี้ครับ ด้วยกันครับกับโปรโมชั่นช่วงนี้ครับกล่อง skin ถาวร199คูปองของมันต้องนี้
มาถึงก็กิ้งยิงทักครับไปก่อนแล้วโดดยัดใส่กลับไปอันนี้ทักแรงเหมือนกันครับอุ้ยตีน้อยดูเจ็บๆเหมือนอุ้ยตีจรวดไม่โดน
อุ้ย โดนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย เขาเล่นแรงครับเนี่ย
เขาแค่ทักทาย นี่เดินซะแรงเลยนี่อะไรอันกระสีบอีกแล้วเดินขึ้นหน้ามาแล้วอิสรินดิวเคาะไปก่อน
โอ้โห อาจจะมองเห็นว่าอาคาเป้ไม่ได้อัพ1มาแล้วนะครับอัพ2มา
โดดยัดไปแล้วก็มาดิ
ใช่ครับ
เอ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ยเบคเพมา
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
BBoss มาโดดยัดไปแล้วเดี๋ยวอยู่กัน2
เอ้ย
คน 5แตกแต่ว่าเอาเลสบัฟมาใครได้ไปได้แล้วออกได้ไหม
อลิส
วงแต้มแพงไปก่อนหนึ่งทีสำหรับ
อ้าวติด
BBoss เลยเดินออกไปได้ครับทางด้านของอิสรินเดียว
โอ้ โห
หินมันใหญ่ไปหน่อย
ชื่อใหญ่เหลี่ยมหนาไปหน่อย
พุ่งไม่ผ่าน โอ้อันนี้ใจต้องนิ่งนะ
ใช่
เรียกว่าเห็น skill เห็นทุกอย่างแล้วก็ขอสักหน่อยละกันโอ้ยนอนนั้น
โอ้โห
เอซิล่าบีบเข้ามาด้วยครับปัดไวเลสแล้วออกมาแล้วโอ้นี่สวนอาซี5โอ้
เจ็บแน่นอนแกซิล่าตัวเราเองเลี้ยง5
ย
stack อยู่ด้วยนะครับตัวเอง อยู่กระจายครับ
พอหมดจริงๆ
ข้างล่าง ชาร์กเองยืนเลยแม่น้ำใส่เหมือนกันครับ
เกมที่แล้วตีน้อยเดินขึ้นหน้าไปกดดันมาเกมนี้ ขอบ้างครับ
ขอบ้าง เป็นยังไงบ้างล่ะ
<laughs> ช้าขอบ้างเอ้ยกด2วิ่งใส่ด้วยเป็นไง เอ้ยแต่ยกขยงมาแล้วข้างหลัง ยิงยัดไว้ก่อนครับอาคาเป้น่าจะเห็นแล้วครับเฟิร์สวันมาตัดตัวเล็กไปครับ นี่กิ้งยิง
สวน
สวนเหมือนกันแล้วแฝงเงินคู่ด้วยตีน้อยกับอิสราเอลเดียว เดี๋ยวไปคุมกลางอยู่หาเวล4ก่อนยังไม่4ด้วยเปิดไปแล้วฟาดมาก่อนเฮ้ยข้างบนเขาจับอะไรกันมาตรงนี้แล้วงัดไปต่อตรงนี้ครับแล้วออกมาได้ครับเฟกเพนแต่3แต่ไม่รู้รอดหรือเปล่าแต่เฟิร์สวันได้มังกรตัดภาพมาตรงนี้เกซิล่ายังรอดอยู่ครับ
เทรดกันไปครับเฟกเพลย์เสีย flicker นะครับ ก็ แรกๆกันมาเหมือนกันแอชเอิร์ธเองตัวของแอชเองก็ flick จับเหมือนกันนะเกซิล่าเองเมื่อกี้พอแช่ออนเซนก็พอจะจ่าย
ใช่ครับ
damage ได้บ้างครับ
แหมพอยิงปุ๊บนี่จะกด2วิ่งสวนอย่างเดียวเลยชัก
ทำนิ่งกดพี่กายในการ์ดนี่ใช้ได้เลยครับ
อ่าน skill
เฮ้ยมาปุ๊บไม่ให้กลับกันง่ายๆ
แล้วไม่ให้ warp มา กินฟักทองไหมล่ะ
อุ้ยเกือบถึงสุดระยะพอดี แต่ก็ถือว่าเท่ากับว่า wave ต่อไปมีโอกาสได้เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนแล้วนะครับสำหรับ PSG
ต้องรีบมาเคลียร์ที่ red buff ก่อนครับเดี๋ยวโดนจดเวลา จริง
เดี๋ยวแผงหลังป้อมไปเรียบร้อยนะครับ อีก
ไม่ได้มีกลัวไม่ได้มีเกงนะแหมเงินทั้งคู่
ชาร์กเอง เป็น รองเท้ากันเวทครับเกมนี้รองเท้าเรียกว่าเป็นเกเรเกรฟกันพร้อมหน้าพร้อมตาครับบีสปอร์ตโกซิตี้
จะไปเล่นแบบโจ๊กเกอร์ cooldown อย่างนี้อันตรายนะ
สตันแล้วมันจะไม่ได้เดินเลย ไปก่อนครับ
เดินไม่ได้ไม่ว่ากลัวนอนเลยด้วย ส่งไปก่อนครับช่วงต้นเกม เราเห็นภาพเหมือนซูก้าได้มาตัด creep ในป่าของทางด้าน BBoss ไปบ้างแต่เงิน BBoss ไม่ได้ตามนะครับ
ครับ เห็นแอชครับ
เฮ้ยแอดดันพุ่มซ้ายเคลียร์เจอหน้าเกซิลาดิ้นไปก่อนแต่ตรงกลางครับ โอ้ไม่เล่นอยู่แล้วนะครับเพราะแยกซ้ายขวาชัดเจนมากครับบีสปอร์ต
โอ้แบ่ง ให้เกซิล่าเกาะกลุ่มกับเพื่อนแล้วก็ให้ตัวของทาง BBoss ออกแยกฝั่งครับเดินไล่มาตรงกลางแม่น้ำครับ
โอ้ยแล้วแหมเอาเกซิล่าวิ่งลงมาประคองกับเพื่อนก่อนนะครับ ปล่อยให้ทางด้านของ BBoss ไป take ด้านบนครับ
ใช่ แบ่งคน ดีเลยทีเดียวนะครับรู้ยังไง BBoss เองเคลียร์ wave ไวนะครับ โผล่ไปหม่งคีบไปเดียวก็ได้นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีด้วยครับ
อันนี้ก็อาศัยแบบ หาเงินพร้อมกันแล้ววางโคโนโฟแปะไปที่เฟรกเลก่อนแต่เฟิร์สวันไม่ได้เล่นครับเคลียร์ creep แล้วเข้าย่ามาเจอกับหน้าคาเป้แต่ด้านซ้ายแอดบอกว่านี่ไถมาข่มไถมาขู่ก่อนต้องเสีย flicker ยัดเคลียร์เลยครับอาคาเป้
โอ้โห
จิตวิทยานะแอชเมื่อกี้นี้ แล้วบินมาอ้าวนอนนั้นอยู่ข้างหน้าล้ำแบบนี้เรียบร้อ้ยครับเป็น
เอ้ย นอนัน โอ
first blood ในทันที
โอ้ชาร์กโดนไป stack 5แต่ว่ายังไม่ตายครับแล้วแบบนี้นี่ ด้านหลัง BBoss รอพ็อกซี่เคียฟหรือเปล่าครับ
น่าจะเล่น take อีก
เคลียร์ไวเลย
wave หนึ่งเลยครับ แล้วจังเกอร์ซ้ายเบรกด้านข้างไปก่อนแต่แอดบอกตัวนี้ไม่อยากจับครับ
คนไป เคลียร์ ด้านซ้ายขวาก่อนครับ
แต่ขวานี่ก็ติดฟักทองอยู่แล้วยังไงดี
SW
BBoss เอ้ยแต่เพื่อนดูข้อมูลแล้วแต่เอาในป้อมก่อนเลยแต่ตัวเอมีเอเลไซเคิลไงเอาแล้ว warp ลงมาอย่างนี้อ้าวแล้วได้ไหมได้ครับ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเอาเลยเหรอ โอ้ยนี่
แล้วเอเลไซเคิลเลยแต่แหมเมื่อกี้คน warp ดีไม่ลงไปด้วย
ใช่
โอ้โห
อาเฟ่บอกเดชะบุญดีแล้วเดี๋ยวที่ตายก่อนพี่บอส
ดีแล้วที่ตายก่อน ไม่รู้ซัดไปก่อนครับยิงสวนกลับมาการยิงครับมาครับสกอร์2-1ครับ นี่ตอนนั้นขึ้นหน้ามาเหมือนเดิม พิษรักแรงหึง
ครับไม่มี Active Spender แล้วนะครับ เงียบๆไปก่อนครับ
โอ้ โหโยกจากล่างไปบนอย่างไวเลยครับ BBoss
คำนวณ damage แล้วครับปล่อยลืมไปเล่นที่อื่นต่อ
ได้ tower ก่อนอีกแล้วนะ
ใช่ครับแล้วโอ้โหด้านล่างก็เหลือเลือดเยอะกว่าทั้งที่ตอนแรกเหมือนตีนอสกับอิสราเอลก็ดูกดดันดีอยู่นะ
ครับ
เว็บนี้นะครับชาร์จ
โอ้ยอาคาเป้เดินเข้ามาโดนไป5ก่อนรับอยู่แต่ดึงความสนใจได้ครับเคลียร์หมดครับชาร์ก
รับ โอ้
ทำงานเป็นทีมมีตัวล่อซื้อ
คือเดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ เหมือนแบ่งคนได้ถูกด้วยนะครับตรงนี้สำหรับบีสปอร์ตโกซิตี้กดดันตรงกลางก่อนครับ
เอาเกซิล่าลงมาช่วยมาเราหันรับหน่อยแล้วกันเราแสงลงมาในจังหวะนี้ครับแล้วโอ้ยได้ครับอิสันดิวทำทุกอย่างเพื่อเคลียร์แล้วครับ
อุ้ย ครับผม BBoss
บินแล้วทับไปที่นอนนั้นแล้วพุ่งออกแล้วมาเติม damage ไม่ทันครับเฟรเพลย์
แต่ว่าด้านล่างนะ tower ครับ เรียกว่าบูชายันเกซิล่าครับ
เอาเกซิล่าเป็นตัวเข้ามาเพื่อช่วยเคลียร์ครับ
มีจับไหมยัง cooldown ยังไม่มาแคนดี้แกร็บ
เมื่อกี้นี้เรียกว่า ก็ละลายไวเหมือนกันนะแต่ก็ warp เร็วมากแล้วนะครับสำหรับอาคาเป้ครับ ยังเหนียวกลางได้อยู่ครับบีสปอร์ตเอโกซิตี้แล้วได้ข้างก่อนครับ
หลับเลนครับ
แล้วบีบมา
มา โอ้ยอิสลินดิว
อ้าวต้องเสียฟักทองวางไว้ก่อนสำหรับโคโนโฟร มันยังไม่เห็นภาพที่บีสปอร์ตทำในช่วงการลง skill ด้วยกันนะเพราะว่านอนันกับอิสลินดิวจะยังไม่ได้เล่นด้วยกันเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
แยกกันอยู่ประมาณหนึ่งครับแล้วยิงยัดไปที่แอชก่อน แต่เริ่มคุม map นะครับบีสปอร์ตโกซิตี้ดูทำ wave 3ทางนี่ กระจัดกระจายครับแบ่งเล่น2ฝั่งนะครับ
ใช่ครับ ฉีกแมป แรงข้างดีเลยทีเดียว
พยายามจับแยกนะ เพราะว่าอลิสมันเก่งในเรื่องของพาไปเล่น team fight ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วเวลาเล่น ดึง map กว้างขนาดนี้แอชเองเดี๋ยวก็ต้องกลับไปรับ wave นะครับ
ดักรอ ซ้ายขวาครับ โอเคจาก
เปียปะอุ้ยพุ่งขึ้นหน้านี่ต้องระวัง
damage
พยายามที่จะมาสุดท้ายครับแล้วโดดย่ำสกายฟอร์ไม่โดนแล้วยัดไปก่อนเฮ้ยแต่จะเหลี่ยมๆต้องเข้ามาเคลียร์หรือเปล่าเพราะเขาจะเบียดมาอาคาเป้ต้องเอาหน้ามาจุ่มโคโนโฟวางกดแข็งหลบอยู่แต่ขวาบินแล้วโดดทับไปที่แนวหลังแล้วเอา
ไม่ถึงครับ
warp ลงผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าเกซิล่าเข้าไปด้านหลังอยู่แล้วหน่วยอยู่ด้านไหนแล้ว BBoss ออกได้ไหมไม่ได้ครับเป็นแอดได้สกอร์แล้วฟิกตามมาแล้วดันนอนห้า stack
แตก
อาคาเป้ทำอย่างไรดียังรอดอยู่หรือเปล่า
ตายดีกว่า
ไม่รอด แล้วเข้าไปแปะระเบิดใส่โอ้โหต้องพิกเกอร์ออกก่อนโอ้โหนอนนั้นยังเหนียวอยู่ครับ
เจอมันกัดกร่อนครับแม่เจอพิษรักเข้าไปแล้วตรงกลางมาตรงนี้น่าจะไม่ไหวหรือเปล่าครับ
น่าจะต้องเข้าไปค้ำอยู่แล้วคลิปยังไม่เข้าครับกรอบป้อมขึ้นแล้วเกซิล่าไปยืนกดแข็งอยู่ตรงนั้นแล้วยังเคลียร์ได้ครับโอ้โห
เอา โอ้ ถวายครับโอ้โห my god
ไม่ยอมเสียแต่ข้างบนนี่คลิปชนเหมือนกันแล้วมาเอาอินฟินิตก่อนครับ
โอ้ ใช่ครับ ไม่ไหวเพียที่บอกเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน โอ้โหอยากจะเจาะตรงกลางมากๆเจาะประมาณสัก 3-4 รอบก็ไม่ได้ทีอุ้ยแต่นี่ก็มา trade buff เหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของ B Sport และ Go City
ก็เขตมังกรไปได้อยู่นะครับ
ใช่ครับ การเงินตรงนี้ PSG ออกนำไปแล้วครับตัวของตีน้อยเองกับ First One มีเงินในมือข้างพอสมควรเลยครับ
พยายามที่จะ
เวฟสูง
รอสักพักแต่เขายืนรวมกันนี่น่ากลัวนะ นี่ก็จะเอากลางให้ได้แหละพยายามพาเคาะอยู่แล้วครับเป้ก็เอาหน้าไปรับแล้วจุ่ม flicker ยัดไปที่ตีน้อยแต่เอ๊ะข้างหลังไม่มีเพื่อนมานะ
โอ้ย
damage พยายามที่จะไปล่อซื้อแล้วเคลียร์เป็นกันแต่รอบนี้เคลียร์ไม่ได้แล้วมั้งครับมาแล้วครับตรงกลาง
คาเป้ โดนลากมาเรียกว่า ลงโทษแล้วครับ
จะไปเล่นด้านกว้างครับ
สองคน BBoss โผล่มาแล้ว
อ้าวแต่นี่ล่อซื้อบินออกมาเหมือนมีคนนี้อู้แต่กดแข็งยังได้อยู่แล้วจะจับสวนไหมแอชแต่ไม่มีแล้วครับตรงนี้แล้วหมดหน้าตักฮะ
ไม่ไหวมั้งครับ
I'll never leave. I'll protect you.
เป็น จังหวะที่ต้องบอกว่าดักได้ดีแล้วโอ้ยแต่เกชิล่าปัดมาก่อนจังหวะหนึ่ง
เฮ้ยเล่นต่อ เคลียร์ล่างก่อนครับช้างดาบ200มาแล้วครับ BBoss เอง กำลังจะเลเวล15เลยครับนี่เราทำ wave รัวจัดได้ tower นะครับแบบนี้
ใช่ครับ มีโอกาสเจาะ tower เลยครับ ค่อยๆเหมือนจะเล่นด้านกว้างดีกว่าเล่นตรงกลางดูไม่ค่อยไหวครับ
ดูแล้วว่าพยายามจะให้อลิสมี เรียกว่าลบจุดเด่นของตัวเองออกไปให้ได้ทั้งหน่อยนึง
อันตรายตอนโดนรวมหมู่มากเลย
ใช่ครับ
เล่นยากจริงนะครับเพราะว่าตอนติดโคโนโฟนี่ ทั้งทูเรนทั้งโจ๊กเกอร์นี่บอกเลยว่า หามุมเล่นเหนื่อยครับ ไหนจะติดตัว มังก้าวนอนนานอีกนะ เนี่ยแล้วพยายามพาสามประสานนี้มาเดินอยู่ด้วยกันตลอดเลยนะ ยิงไม่เข้าเลยเพ แล้วจะหาจับซะด้วยครับแอช
กลางเหลือรถคันหนึ่ง
เอ้ยไม่สนใจดันกลางอย่างเดียวไม่สนใครจะทำข้างไม่รู้แต่เอามาเจาะตรงกลางวางโคโนโฟใส่เลย
โอ้โห
โอ้
จากที่ถวายชีวิตตรงกลางตอนนี้ ทางแมปเพื่อน
นี่ทางอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าPSG ก็ไม่สนนะ ทางสายกลางจริงๆ
โอ้ดีน้อยเลือดต้องระมัดระวังหน่อยนะครับดาบ200แล้วนะครับ
แล้วเกซิล่าเอาปาเอาหน้าไปแล้วไปหาตีน้อยแล้ว
จะไปถึงเลยเหรอเฮ้ย
flicker ตามด้วยโอ้โหแต่เขามีแข็งครับตรงนี้แล้วตามมาเหยียบแต่ BBoss เหยียบไม่ถึงตีน้อยครับแล้วปล่อยแมลงไปก่อนแต่ตีน้อยยังยิงอยู่ต้องออกมาก่อนโอ้โหช็อตเซอร์ไพรส์ที่คิดว่าทำแต่นอนนั้น flicker ขึ้นหน้ามาแล้ว5แสก BBoss บินหนีก่อนไปหาเลือดได้ไหมแล้วสวนเข้าไปแล้วครับแล้วเกซิล่าแล้วต้องออกหรือเปล่าออกเหมือนกันครับ
จะไม่ได้ครับ กลับไปด้านบนเฟิร์สวันโผล่ตัวแล้วครับ แต่มีคนเหนียวเลนตรงข้ามก็สเลดักเซเยอร์อยู่
ยังเหนียวอยู่ครับ แต่ว่าน่าจะได้คุมอินฟินิตตรงนี้ก่อนนะ เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าไม่มีฟิกนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับไปสุดแล้วครับ
ใช่ครับ เอาตัวรอดได้ดีครับตัวของทางตีน้อย
เอ้ยระวังโคโนโปใส่ตรงมังกร
เจ็บเหมือนกันนะ BBoss
แล้วข้างอ้าวมีคนหลงหรือเปล่าเฟกเพลพยายามเอาตัวรอดออกมาแต่โดนซันแต่ยังมีแสงเขียวๆเหนียวซับลงมารับได้ทันครับ
อุ้ย โอ้โห
แล้วตรงนี้เกซิล่าเล่นดวลกับเฟิร์สวันอยู่โป๊ะบะสกายฟอร์ไปก่อนอิสดิวมารับต้องไปริวออกมาแล้วปล่อยขวา
โดนเดียว
BBoss บินไปคนเดียวเลยเอ้ยแต่จะเคลียร์ได้หรือเปล่าครับตรงนี้จะเอากลางนี่คือเดินทางสายกลางจริงเกซิล่าต้องเอาหน้าไปแน่แล้วติดโคโนโฟด้วยแบบนี้เอาชีวิตไปทิ้งให้ตีน้อยช่วยครับ
เฮ้ย
โอ
BBoss เอาจริง้มั้ยน่ะ
แต่อ้าวมีคนไปกันไปเหมือนกัน BBoss เล่นที่บ้านแต่เห็นแอสมาต้องออกมาก่อนครับตีไปได้เยอะเหมือนกันครับในขณะที่ตรงกลางนี้
30 วิไม่มีเกซิล่าครับ
ทุ่มสุดตัวแล้วจริงๆสำหรับการกันครับสำหรับ BE Sport Eco City ครับ
โอ้โห
A blue team tower has been destroyed.
กระดึบมาเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หรือเปล่า BBoss
เฮ้ยตีน้อยตีน้อยโอ้โหเหลี่ยมนี้วิธีนั้นเฮ้ยแต่เห็นกันหรือเปล่าเห็นคนมีคนยิงมีคนยิงเอ้ยมีคนยิงอยู่ยังไงเอาบินทางกลับไหมครับบีบอสบอกว่าจ้าเอเอากิ้งแล้วใช่ไหมแสงเขียวมาแบบนี้จับได้เลยเอ้ยแล้ววิ่งกลับทางนี้
เอ้ยโอ้ย วิถีนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วครับ เฮ้ยเห็นด้วย เห็นด้วย โอ้ แต่ขากลับ
ซูก้ามาย่ำเข้าหน้าสกายฟอร์ไปแล้วครับแล้วคนละโฟก็วางแต่อ้าวสวนมาแล้วหายไปด้วยครับเด็กน้อยคนนั้นชะง่อยเหงาแล้วมี
เอ้า จังหวะนี้ผมสวน ซิโกเกิด
triple kill ไปแล้วแล้วกดแข็งอยู่นี่ BBoss รอจุ่มไปอีกแล้วเป็น quad kill ตรงกลางเกซิล่าไปเล่นกับแอดอยู่แล้วบินมา
เฮ้ย
BBoss บอกถวายดิแบบนี้ไปให้สุดแล้วยังไงจะได้หรือเปล่าใครได้กดรับชิวมาแล้วยังไม่ตาย BBoss บอกทุบขอได้ไหมตัวนี้แล้วเอสแบบนี้เป็น
อาเป้
mega ด้วยครับ pentakill mega kill ของ BBoss ครับแล้วข้างบนมี
มีแค่
creep แบบนี้มีโอกาสจบได้ครับตีน้อยจะเกิดติด slow อยู่
อิสรินดิวไม่น่าทันนะครับ อิสรินดิวไม่น่าทันนะครับมีแค่ตีน้อยคนเดียวนะต้องเคลียร์ wave นะครับ
ใช่ครับแล้ว
และรถถังหนึ่งคันด้วยนะครับ
โอ้ผมว่ามีสิทธิ์ไปเลยครับแบบนี้ทุ่มสุดตัว BBoss กลางเบรกบินกระโดดใส่แล้วไปเป็นเอ้สซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วตรงนี้
รอแล้ว โอ
warp ลงปิดเกม 2-0 บีสปอร์ตเอ็กโกซิตี้เอาชนะไปได้ครับ
BBoss เอาให้ครับพาขึ้น match point ก่อนเลยครับโอ้จังหวะเมื่อกี้ภาพมันตีคู่มาแล้ว
โอ้โหบอกแล้วว่า ตีน้อยหลงอยู่ตรงนั้น
แล้วต้องบอกเลยว่า เม็ดเรียกว่าจาก เม็ดส่อง map ส่องมาเจอตีน้อยด้วยคือเปิดทางเลยว่ายังไงเห็นแน่ๆ
แล้ว BBoss ใจเย็นมากอ่ะ
ใช่
แล้วคือเอาชัวร์ด้วยนะไม่ได้แค่ใจเย็นคืออากาเป้ warp มาด้วยเลยอ่ะคือเรียกว่าขี่คอมารอเลยอ่ะ
ใช่ ขนลุก
โอ้โห
โอ้คือต้องบอกว่าอ่ะช่วงที่โดนกดดันจริงๆนะสำหรับ B Sport City ตรงกลางคือพยายามถวาย
ครับ
ตัวเองโดนแล้วก็อ่ะพอรู้แล้วว่าโอเคเริ่มไม่ไหวแล้วตรงกลาง ทาง map อยู่พักใหญ่แต่ ตัวของ PSG ก็รู้ว่า
ทางสายกลาง
มันถางสู้ไม่ได้ก็ยัดตรงกลางไปเหมือนกันก็ทำได้ดีมากๆถูกต้อง
เพราะว่าตอนที่ทางมันห่างสูงใช่ไหม มันมีเวลาเล่น
ใช่
เขาก็เล่นเคาะป้อมอ่ะมาดีคนเยอะกว่าก็เล่นแต่ว่าต้องชมว่าไม่ได้กลัวตายเกซิล่า ผมบอกตรงว่าที่ยื้อตรงเนี้ยเกซิล่าชีวิตไปทิ้งให้หลายครั้งนะแต่ถ้าไม่ทิ้งอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้ไง
ถูกต้อง
มันโดนไหลไปก่อนแน่นอน
โอ้โห
คือเขาเอาตัวไปคือจริงๆเขาออกแล้วไอ้ช็อตนั้นน่ะแต่โดนบังคับกัน
อืม อืม
เขาก็ไปก็ได้
ใช่
<laughs> เพราะ BBoss ทำภารกิจของตัวเองเหมือนกัน
ถูกต้อง
โอ้ทีมเวิร์คครับ
โอ้จังหวะคือจริงๆก็ถือว่าช่วงต้นจริงๆบีบอร์ดและโกซิตี้ก็พยายามแบ่งคนได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า PSG เองก็อ่ะพอรู้แล้วว่ามันเขาแบ่งคนดีเราก็เอาเน้นจำนวนคนเยอะกว่าแล้วกัน แต่นี่แหละ โอ้จังหวะพูดกันเรียกว่าคอกันพูดตรงๆคือต้องมีความเคลียร์มากๆในการที่รู้หน้าที่ของตัวเอง
ครับ
สำหรับ B Sport และ Go City นะครับแล้วต้องบอกว่าโอ้โห BBoss เองขยับขึ้นมาเล่นคือก็คงกะว่าอาจจะมีใครสักคนหลุดมาแหละแต่มันดันเป็นตีน้อยด้วย
<laughs> มีท่าอันนี้คือท่า kriknak ใช่ไหมที่เพื่อนๆจะบอกให้ทำ
อ่า อ่า
คนละท่ากับน้องแบงค์นะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวต้องบอกว่า BBoss เนี่ยพอได้คอร์สเสร็จบินมากลางเลยแบบจะเอาขอหน่อยเลยแล้วโดนได้ครับ
ขอหน่อย โอ้โห
โอ้มาจนไล่ผิดแล้วผิดอีกอ่ะมาแรงสองรอบอ่ะ
ใช่ โอ้โหข้างบนแล้วคือพอเห็นว่าเป็นอลิสเป็นตัวอย่างซูก้าแล้วเขาสวนเลยแบบคือพอจังหวะที่ได้ฆ่าตีน้อยเนี่ยซึ่งก็เกิดได้เลยพอดีคือเขาเลยเอายังไงเล่นต่อได้เลย โอ้โหแล้วคืออาคาเป้นี่พร้อมรับเลย
โอ้แล้ว ผมจะบอกว่าจุดเกิดเหตุเดียวกันด้วยนะ ตอนน้องแบงค์อ่ะ
อ่า อ่า
มุมนี้เลยไอ้มุมตรงนี้เลยไอ้มุ
มุมนี้เลย มุมด้วง <laughs> มุมด้วง
มมหาชนสำหรับ kriknak หรือเปล่าผมไม่รู้นะ
<laughs> เออ
แต่มุมเดียวกันเลยที่มันลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงอีข้างบนตรงเนี้ย
เออ เออนี่แหละเออ
ไอ้ซ้ายบนเนี่ย โอ้โหถ้าว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็น kriknak น้องแบงค์ไปในช็อตนั้น
อ่า
นี่ BBoss
วันนี้คาตะขาบให้วันนี้
ขายตะขาบกันมาเลยโอ้โหแล้ว BBoss ไปหนักกว่านั้น
<laughs> ใช่
ไปหมดตี้เลย
จัดหมดเลย
โอ้โหเรียกว่าลวนเลยคือเขารู้แหละเพราะเขาเล่นอลิสมาก่อนหน้านี้เขารู้ว่ามันโดดเด่นในเรื่องของการเล่นกรุ๊ป
อืม ใช่เล่นรวมเล่น group up กัน
ใช่แต่คือสังเกตได้เลยว่าบีสปอร์ตไม่เอาด้วยเลย
ไม่เอาเลย
หนี
เออ
อย่างเดียวเพราะไม่ไหวจะบวก
ใช่คือแบ่งคนเท่าที่คิดว่าจะเคลียร์ได้โอเคหลังๆอ่ะเริ่มเห็นแล้วว่าเออเริ่มแบ่งคนมาเท่าที่จะเคลียร์ได้แต่ต้องแลกคนไปเหมือนกันแลกคนแลกคนแบบแต่ก็ยังพยายามทำภารกิจของตัวเองอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
ครับ ใช่
โอ้
ก็สุดท้ายท้ายสุดครับพวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์ที่การตกเป็นรอง
อืม
ใน in-game ได้ดีมากขึ้นครับ B Sport City แล้วกลับมาเป็น 2-0 ครับ เอาละฮะ คู่แรก reverse ไปแล้วคู่นี้
คู่นี้
2-0 ไปแล้ว
เปิดตัวมาก่อนแล้ว
แล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยเพราะว่ามี
เออ
player ใหม่เข้ามาจะได้ลงสนามหรือเปล่าเพราะตอนแรกหลายคนคาดการณ์ว่าลงเลย
อืม
แต่ยังไม่ลงใช้
เออ
line-up เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ใช่
นะครับในตัวของ PSG Sport ด้วยนะครับแต่ก็อาจจะยังใช้เวลาน้อยอยู่หรือเปล่า
อืม
ในการซ้อมก็อาจจะต้องยึดตรงนี้ไปก่อน
เป็นเป็นไปได้อาจจะแบบเวลาซ้อมอาจจะยังไม่ได้แบบถ้าเทียบกันกับตัวของตีนอยส์หรือว่าเบอรี่เองอาจจะยังไม่เท่ากันถ้าสำหรับตัวของ
ครับ
1S1K ก็อาจไม่ต้องรอดูแล้วกันต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้อ่ะ B Sport ที่ขึ้นนำ2-0แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแนวเปลี่ยน
โอ้โห
way อะไรไหมอะไรอย่างนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ
ครับ ก็ต้องชมนะ พวกเขาเองนี่แก้ในเกมได้ดีอ่ะ
อืม
ผมว่า in game เมื่อกี้ถ้าไปหลวมตัวเล่นตาม PSG อยู่ ผมว่า PSG ไปม้วนเดียวได้เลย
แบบ ใช่แบบคือพยายามจะฝืนสวนพยายามจะฝืน สวนไฟอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ภาพนี้ก็ได้
ผมว่าอาจจะไป
อืม
เพราะว่าถ้าสวนไฟเนี่ยอาจจะล้มหมอนนอนเสือได้ แต่สังเกตได้ว่าเหมือนเขารู้
อืม
limit ตัวละคร รู้ว่า draft ที่
อ่า
draft มามันสู้ตรงนั้นไม่ได้
อืม
ไม่ใช่จุดเด่นของ comp เขา ซึ่งแน่นอน
ใช่
Kriknak ใน comp เมื่อกี้ผมพูดตรงนะไล่ตัดทีละตัว
อืม
นั่นแหละ แล้วเราเห็นแล้วว่า BBoss ไปตรงนั้นไปได้ยังไง
<chuckles>
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมกันต่อฮะ
เออ ครับ